สาวอิงอิงโพสต์สตอรี่บอกให้หยุดพูดค่ะ เรียกได้ว่าสืบเนื่องจากกรณีเมื่อวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาวธัญญาออกมาเปิดใจหมดเปลือกเลยแหละค่ะว่า องค์แม่ไม่ได้ลงซะนานเลย คือจริงๆเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาสามปีกว่าแล้วแหละ เป็นเรื่องของเด็กที่เป็นข่าวง่ายๆคืออยู่ไม่เป็น เขาก็อยู่ในฐานะที่เรารู้ๆกันอยู่นะ เรามีการเปลี่ยนทัศนคติในเรื่องครอบครัว เรารู้ว่าคนในครอบครัวเป็นยังไง เราก็เลยปรับทัศนคติ เคยหึงหวง ยอมไม่ได้ก็ต้องฟาดฟันตลอดเหนื่อยมากนะ เดี๋ยวทะเลาะทีก็ดีที เลยเลือกเปลี่ยนความคิดดีกว่า ให้เขาใช้ชีวิตที่เขามีความสุข พออยู่แบบนี้เราสบายและรักษาสถานภาพ สถาบันครอบครัวไว้ได้ แรกๆคือไม่อยากรับรู้เลย แต่หลังๆต้องรับรู้หน่อยว่ามีคนไหนบ้าง เพื่อให้รู้ว่าเราไม่โง่นะ เมื่อไหร่ที่เราอยากให้คนดูแลก็โทรไลน์บอกให้ดูแลพี่เป๊กหน่อย เรื่องที่ส่งข้อความมาหาลูก อันนี้คือเรารู้ว่าผู้หญิงคนนี้อยู่ในฐานะอะไร ที่ผ่านมาเขาอาจจะอยากมาอยู่ในจุดที่เราอยากอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเขาจิกกัดเรามาโดยตลอดเลย มีคนแคปส่งมาตลอดนะ เราก็บอกคนของเราให้ไปจัดการนะ พูดแบบนี้สามปีกว่า และยังมาอยู่ตลอดก็บอกว่าอย่าให้เราทนไม่ไหว และก็ในที่สุดมาถึงวันนี้วันที่ส่งข้อความมาหาลูกเรา น้องคนนี้คือรู้จักลูกเรา เขาทำงานในบริษัท หลังๆลียารู้ว่าคนนี้เขาไม่ชอบแม่เขา ลียาก็เลยถอยห่างออกมา เขาก็ส่งข้อความมาหาลียาบ้าง ซึ่งลูกเราจะให้เราดูแลอยู่ตลอด แต่ข้อความนี้คือถ้าดูดีๆเนี่ยมันมีนัยยะนะ เขาเป็นห่วงพ่อลียา และทำไมต้องมาบอกลูกเรา ลูกเราสิบเอ็ดขวบแล้วนะ คือเขาพอรู้ว่าเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้เป็นยังไง เกิดวันหนึ่งเขาบอกลูกพี่เป๊กว่าเขาคือใคร แต่เขาเคยพูดกับเราในสมัยก่อนแดดดี้กับแม่ดังนะ ลียาเคยได้ฟังคลิปด้วย สามปีที่มีปัญหาไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลย เรามองเป็นเรื่องเล็กชิลมาก คนดูแลพี่เป๊กคือมีหลายคนมาก แต่อยู่ที่ว่าเขาจะอยู่หรือเปล่า ที่ผ่านมาคือเราไม่เคยมีปัญหากับใครเลย มองเป็นสิ่งที่ดี ก็เหมือนแบบว่าช่วยกันดูแลพี่เป๊กด้วย ซึ่งตัวเราก็โอเคแหละ แต่ยังไงก็ตามยังไงก็ได้ขอแค่ไม่มาล้ำเส้น แล้วก็ไม่มายุ่งกับลูกเราก็พอ มีเรื่องกับเราเราทนได้ แต่ขออย่ามายุ่งกับลูกของเรา ซึ่งก็เคยมีครั้งหนึ่งนะที่เรางอนกันแบบงอนมากๆเลย ไม่ได้เจอกันกับพี่เป๊กมาสามเดือนเต็มๆ พี่เป๊กเขาก็หาวิธีการง้อต่างๆ จนในที่สุดนี้ เราก็เลยบอกพี่เป๊กว่าถ้าอยากจะคืนดีก็ต้องให้พี่เป๊กไปทำหมัน พี่เป๊กเขาก็ยอมทำนะก็ไปดูไปเฝ้าทางหน้าห้องพยาบาล หน้าโรงพยาบาลก็โอเค ทำหมันจริง หลังจากนั้นก็มีดราม่าเกิดมาอีกแล้วล่ะค่ะ เหมือนว่าในโซเชียลจะเดือดเดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หลังในโลกออนไลน์มีการแชร์ข้อความที่เป็น account แรงของสาวอิงอิงมาตอบโต้ พร้อมคอมเมนต์แรงถึงสาวธัญญา งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเขายิ่งแห่ไปถล่มสาวอิงอิงกันมากขึ้น ตามที่เสนอข่าวไปนั่นแหละค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดสาวธัญญาได้ออกมาเปิดใจ ผ่านทางเที่ยงวันบันเทิง ซึ่งเจ้าตัวก็เคลียร์ประเด็นนี้ว่า เรื่องคอมเมนต์แรงเมื่อคืนนี้น้องเขาคงลืมเปลี่ยน account มั้ง คงมีหลายอันไว้ ตอบก็คือคงจะลืมสลับแหละ เขาอาจจะเห็นเรานิ่งเฉย คงจะคิดว่าเราไม่มีพิษสงอะไรมั้ง คงคิดว่าสามีเรา support อยู่ แต่ตอนนี้ปล่อยไม่ได้แล้วแหละ ถามว่าเรื่องฟ้องก็ฟ้องค่ะ ตอนนี้ให้เป็นไปตามกฎหมาย แต่เราก็ไม่ได้ใจร้ายนะ ถ้าเขารู้ตัวว่าผิดจะไม่ทำอีก เราก็พร้อมให้อภัย ไม่ได้จงเกลียดจงชัง แต่ที่ผ่านมานั้นมันเหมือนว่าเขานั้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ถ้าไม่มีใครหยุดเขาได้ เรานี่แหละจะหยุดเขาเอง กับแฟนๆที่แห่ส่งกำลังใจมาให้กันเพียบค่ะ ก็ไม่อยากให้เป็นข่าวหรอกนะ คือเรื่องนี้มันเคยเกิดมาเมื่อประมาณสิบปีก่อน ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นอีก แต่การจัดการจะไม่หนักเท่ากับเมื่อก่อน เราเลือกที่จะคงที่ มีสติและมีอารมณ์อยู่ด้วยเหตุและผลให้ได้ แล้วก็เราเลือกจะคงครอบครัว เราผูกพันกับพี่เป๊กมานาน เขาเป็นพ่อที่ดีแต่บกพร่องในเรื่องของความเจ้าชู้นี่แหละ เรารับได้ไหมก็จะมีผู้หญิงหลายคนนะที่เข้ามาดูแลพี่เขา ทุกวันนี้เราเฉยๆแหละ คนที่เข้ามาดูแลเขาก็ไม่ได้เข้ามากอบโกย ถ้าผู้หญิงเข้ามากอบโกยมากมาย เราก็ไม่โอเค ทุกวันนี้เราใช้ชีวิตปกติ เมื่อถามถึงเรื่องของเงินเดือนเพิ่มและพี่เป๊กเคยให้ใช้เงินไหมเพื่อขอคืนดีธัญญา ทางด้านของธัญญาก็มีการกล่าวเอาไว้เพิ่มเติมค่ะว่า เราพยายามบอกลียาว่าต้องดีใจนะ daddy หล่อนะ สาวๆรักเยอะเลย ซึ่งลียาเขาก็พูดกลับมาเลยว่ารัก daddy จริงๆ หรือว่ารักที่เงิน daddy เราก็เลยบอกว่างั้นลียาต้องเก็บเงิน daddy ไว้เยอะๆสิ เขาไม่ได้ว่าพ่อเขานะ เขารักและห่วงพ่อเขามากลียาเคยคุยกับพ่อเรื่องนี้ เขาถามว่าทำไมต้องมีการส่งข้อความแบบนี้มาหาเขา พ่อก็บอกว่าอย่าไปใส่ใจ daddy รักลียาที่สุด ซึ่งเขาเองก็โอเค เขาเป็นเด็กที่พูดน้อยด้วย ล่าสุดนี้เมื่อวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมา อินสตาแกรมของน้องอจุดที่เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเป็นสถานะ แบบสาธารณะจนหลายคนก็งงนั่นแหละค่ะ ล่าสุดนี้เพิ่งจะลง ไอ จี Story โดยภาพข้อความภาษาอังกฤษว่า Shut up now it's my turn to speak ซึ่งแปลได้ง่ายๆว่าหุบปากตอนนี้ถึงตาฉันที่จะพูดแล้วค่ะ ก่อนจะลบออกไปในเวลาไม่นาน งานนี้ดูเหมือนว่าเรื่องจะไม่จบลงง่ายๆค่ะ ทางทีมงานก็คงจะคอยรายงานข่าวต่อไปเรื่อยๆ หากมีความเคลื่อนไหวใดๆเราจะรีบนำมาอัปเดตให้ได้รับฟังก่อนใครอย่างแน่นอนค่ะ